สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะพาท่านผู้ชมมาดูการจัดระเบียบสายสื่อสารที่หนาแน่นนะคะท่านผู้ชมคะสายสื่อสารที่อยู่บนเสาไฟฟ้านี่นะคะต้องบอกว่ามีทั้งสายที่ใช้งานได้และสายที่เลิกใช้งานไปแล้วหรือว่าสายตายนั่นเองค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะเขาจับมือกับผู้ประกอบการสื่อสารโทรคมนาคมแล้วถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะร่วมกันจัดระเบียบสายสื่อสารดิฉันอยู่ที่จุดติดตั้งหม้อแปลงนั่งร้านในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งมีสายสื่อสารที่หนาแน่นนะคะวันนี้ค่ะมีการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและจัดระเบียบสายสื่อสารที่หนาแน่นให้เป็นระเบียบค่ะ คุณชาติชายภูมิรินทร์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดกิจกรรมการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและจัดระเบียบสายสื่อสารหนาแน่นบริเวณจุดติดตั้งต้นหม้อแปลงนั่งร้านในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและร่วมตัดสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานหรือสายตาย
เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับและการนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการจัดระเบียบสายสื่อสารสายส่วนใหญ่จะเป็นระบบสายสื่อสารแต่เวลาประชาชนจะพูดก็จะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นของไฟฟ้าทำไมไฟฟ้าไม่ดูแลไฟฟ้าก็จะโดนอยู่นั่นน่ะตัวจังหวัดปทุมธานีเองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่รับนโยบายตรงนี้มาปฏิบัติ เราก็ได้มาพูดคุยกับการไฟฟ้าภูมิภาคในพื้นที่ของเราเราต้องประสานทุกภาคส่วนเบื้องต้นเราก็ทำ MOU ว่าจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยเราจะจัดระเบียบสายสื่อสารหลักการของเราก็คือว่าเราจะเปิดดีเดย์ช่วงหนึ่งอาจจะเป็นเดือนหนึ่งแล้วก็ขอความร่วมมือโอเปอเรเตอร์ทุกหลากหลายเนี่ยให้ช่วยกันมา mark ตำแหน่งที่สายเนี่ยเขาจะมี mark ว่าของบริษัทอะไรบริษัทอะไรยังใช้สายอยู่พอมา mark เสร็จปุ๊บอันไหนที่ได้ไม่ได้ mark ภายในเวลาที่กำหนด เราก็ถือว่าเป็นสายตายเราจะได้ตัดเราจะเอาขึ้นคอนของไฟฟ้าที่ให้เป็นระเบียบซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณการไฟฟ้าภูมิภาคที่รับอาสารับผิดชอบในส่วนของคอนตรงนั้นตัวการไฟฟ้าเองให้ความสำคัญมากท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดปทุมธานีท่านนายกอบจนายกเทศมนตรีเมืองปทุมมาด้วยตนเองหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับกสทช. NT ตรงนี้ก็มาด้วยตนเองในพื้นที่นะครับแล้วก็ไฟฟ้าภูมิภาคของเราเองในพื้นที่มาทุกเขตจังหวัดถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากอันนี้เป็นต้นแบบทางไฟฟ้าภูมิภาคก็จะเป็นแกนนำกับกสทช.กับ NT ให้ลูกทีมและก็ภาคเอกชนต่างๆเข้ามาร่วมกันไม่ใช่นโยบายเฉพาะปี 65 แต่เราจะทำต่อเนื่องกันไปให้พื้นที่ปทุมธานีของเราเนี่ย มีสายอะไรที่งดงาม
กิจกรรมวันนี้ประกอบไปด้วย การดูแลปรับปรุงบำรุงรักษาระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็การจัดระเบียบสายสื่อสารควบคู่กันไป ระยะทางประมาณทั้งสิ้น 20 วงจรกิโลเมตรนะครับโดยมีการปรับปรุงจุดที่เป็นอันตรายจะเห็นได้ว่าจุดที่อยู่ใต้หม้อแปลงนั้นสายจะหย่อนยานมา และอาจจะทำให้ประชาชนนะครับได้รับอันตราย เราได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่เรียกว่า cable tray ในการที่จะจัดวางสายขึ้นไปบนที่สูง
คือตอนนี้เนี่ยถ้ามองบนสายสื่อสารเราจะเห็นว่ามีป้ายสีเหลือง สีชมพู สีเขียวต่างๆ อันนั้นคืออะไรคะ
ก็คือเป็นการ mark สายที่มีสีต่างๆหมายความว่าโอเปอเรเตอร์มา mark ไว้ว่าเป็นสายที่ใช้งาน สายที่ไม่ได้ mark คือสายที่ไม่ใช้งานและเป็นสายที่จะต้องรื้อถอนออกครับ
สายตายในปัจจุบันนี้เนี่ยบนสายสื่อสารเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
มีมากกว่าครึ่งหนึ่งครับ
เขากำลังตัดสายตายอยู่ เราได้รับความร่วมมือจากใครบ้างคะ
นอกจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะครับ หน่วยงานหลักที่ดูแลด้านนี้คือทางกสทช.ซึ่งในพื้นที่นี้จะเป็นเขต 11 เข้ามาร่วมในการดำเนินงาน ควบคู่กับบริษัท NT นะครับแล้วก็โอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับ
หลังจากที่ตัดสายตายแล้ว จากนั้นเนี่ยเราจะจัดระเบียบจัดวางยังไงให้เป็นระเบียบคะ
ประการแรกนะครับก็คือเราจะมีการติดตั้งคอนนี้จะเป็นตัวรองรับสายในแต่ละจุดเพื่อให้สายดังกล่าวถูกวางไว้เป็นระเบียบ สายที่อยู่ระหว่างทางเราจะมีการมัดรวบเพื่อให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบมากขึ้นครับ
แล้วในอนาคตเกิดมีสายที่ไม่อยู่ในคอน ห้อยออกมานั่นคืออะไรคะ
คือสายที่ไม่ได้รับการอนุมัติอนุญาตให้ดำเนินการติดตั้ง ก็คือว่าเป็นการละเมิดพาดสายโดยไม่ถูกต้อง เราจะดำเนินการตัดสายนี้ออกครับ
ถ้าเรามองไปที่เสาไฟฟ้าทั้งต้นเนี่ยนะเราจะเห็นมีสายระดับเลยอ่ะอันนั้นคืออะไรบ้างคะ
แบ่งเป็น 3 ระดับด้วยกัน ระดับที่อยู่บนสุดเราเรียกว่าเป็นสายแรงสูงนะครับ ระดับแรงดัน 22 kV ถัดลงมานั้นเป็นสายแรงต่ำนะครับที่เป็นสายระดับแรงดัน 220 โวลต์ถึง 380 โวลต์ อันนี้เป็นสายแรงต่ำที่จ่ายให้กับประชาชนชาวบ้านทั่วไป ถัดลงมาระดับล่างสุดนะครับที่เห็นว่ามีจำนวนมากนะครับ เป็นกำมือนะครับ เป็นสายสื่อสารทั้งหมดเลยครับ
ที่เรายืนอยู่นี่คือปทุมธานีพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดอยุธยาบ้างค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลกนั้นสภาพแวดล้อมต่างๆต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยสมกับโครงการที่ทาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ตั้งเอาไว้ว่าเป็นโครงการบ้านสวยเมืองสะอาดนะครับเป็นการ kick off ในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งดูแลพื้นที่ 7 จังหวัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานครนายกปทุมธานีสระบุรีอ่างทองเรา kick off ดำเนินการพร้อมกัน 7 จังหวัด แล้วก็จะขยายผลการดำเนินการซึ่งมีแผนการดำเนินการในปีนี้ครบทั้ง 74 จังหวัดในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ดูแลอยู่ครับเป้าหมายก็คือเพื่อสร้างสภาพความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับ ประชาชน สร้างความมั่นคงในระบบจำหน่ายไฟฟ้า หากจัดระเบียบสายสื่อสารแล้วสายที่ไม่ได้ใช้จะโดนตัดลงมา สายที่อยู่ที่ใช้งานได้อยู่ก็จะจัดมัดรวบอยู่บนคอนเหล็ก ซึ่งจะทำให้สภาพพื้นที่ของเมืองนั้น หรือจังหวัดนั้นน่ะมีสภาพหรือแวดล้อมได้ดูดี
คุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคย้ำว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจึงได้ดำเนินกิจกรรมนี้เพื่อมุ่งเน้นแก้ไขปัญหาและป้องกันเหตุการณ์เกิดเพลิงไหม้ระบบจำหน่ายไฟฟ้า โดยในปีนี้ได้วางแผนร่วมกับกสทช.จัดระเบียบสายสื่อสาร 74 จังหวัดทั่วประเทศรวมระยะทางทั้งสิ้นกว่า 2,000 วงจรกิโลเมตรค่ะ